สวัสดีครับก็มาต่อเนื่องกันนะครับกับคลิปก่อนหน้านี้นะครับก็พอดีผมมีเหรียญส่งมานะครับมีเหรียญส่งมาขายนะครับเป็น น้องท่านหนึ่งนะครับก็ส่งมาขายเป็นครั้งที่3แล้วนะครับก่อนหน้านี้คลิปก่อนหน้าเลยผมก็แกะกล่อง เหรียญให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับอันนี้คือผมมานับเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็พยายามทำให้มันต่อเนื่องนะครับก็จะได้ดูกันแบบเป็นเรื่องเป็นราวนะครับ ก็อันนี้นะครับยอดเงินที่ได้ไปนะครับอยู่ที่ 10,570 กว่าบาทนะครับก็จะมีเหรียญ1บาทครุฑที่ส่งมานะครับ1 2 3 4 422 เหรียญนะครับ1บาทครุฑ422 เหรียญนะครับนี่ก็คือที่ส่งมาขายนะครับก็ลองรับชมดูนะครับลองพิจารณากันดูนะครับว่า มีความน่าเชื่อถือไหมนะครับ <laughs> ก็คือผมก็เน้นรับซื้อนะครับแล้วก็ซื้อมาขายไปนะครับถ้าเกิดว่ามีเหรียญตามรายการผมก็รับซื้อนะครับอันนี้ก็คือเป็น5บาทครุฑตรงนะครับสภาพผ่านการใช้งานนะครับอันนี้ซื้อเริ่มต้นเหรียญละ30 บาทนะครับก็ น้องเขาแจ้งมาว่า30เหรียญแต่ผมเช็คแล้วนะครับก็ได้มา29เหรียญนะครับแล้วก็เหรียญ1บาทครุฑน้องเขาแจ้งมาว่าจะส่งมา420นะครับก็เกินมา2เหรียญนะครับอันนี้ก็คือ ก็ต้องตรวจสอบต้องเช็คกัน ให้ดีนะครับเหมือนกับส่งมาขายนะครับเหรียญทุกเหรียญที่ส่งมาขายผมก็ต้องตรวจสอบนะครับก็คือบางทีอาจจะ ใช้เวลาสักนิดนึงนะครับในการตรวจสอบแล้วก็พอเช็คเสร็จแบบเนี้ยเช็คเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวผมก็จะโอนเงินให้นะครับอันนี้ก็คือเช็คเสร็จแล้วประมาณ กี่โมงอ่ะยังไม่เที่ยงนะครับก็เดี๋ยวไม่เกินเที่ยงเดี๋ยวผมก็โอนเงินให้นะครับสำหรับที่น้องท่านนี้ที่ส่งเหรียญมาขายนะครับอันนี้ส่งมาขายเป็นครั้งที่3แล้วนะครับคืออยู่จังหวัดสมุทรปราการนะครับแล้วส่งมาขายที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีผมเป็นร้านไม่เชิงเป็นร้านนะครับผมรับซื้อ ตัวผมมาอยู่จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับก็อยู่ที่ไหนก็ขายได้นะครับก็คือหลายๆท่านบอกว่า จะมาขายที่นี่เลยนะครับก็ได้นะครับแต่ก็คือว่า อยากให้ทักไลน์มาก่อนส่งรูปเหรียญมาก่อนมาดูว่าเหรียญที่ท่านมีตรงตามที่ผมรับซื้อหรือเปล่ากรณีว่าถ้ามีเหรียญที่ตรงตามที่ผมรับซื้อแล้วมูลค่ามันคุ้มค่าที่จะเดินทางมาขายก็โอเคนะครับแต่ว่าถ้าส่งมาแล้วเหรียญที่ส่งมาไม่ได้เป็นแบบที่ผมรับซื้อนะครับเดินทางมาแล้วเติมค่าน้ำมันไป 2-3 พันอะไรแบบนี้มันก็ไม่คุ้มนะครับอันนี้ก็คือเหตุผลที่ผมบอกว่าส่งรูปมาทาง ไลน์นะครับ ไลน์ ID ผมก็ขึ้นไว้ให้ตลอดนะครับสำหรับท่านที่ ดูคลิปเก่าๆนะครับคลิปเก่าของผมช่วงที่ผมทำ YouTube ใหม่ๆอ่ะผมจะมีช่องทางการติดต่อไว้แค่1 ไลน์ ID นะครับซึ่งบางคนก็เข้าได้เข้าไม่ได้นะครับแต่ว่าตอนนี้ผมเป็น ไลน์ แอดนะครับสแกนตัวนี้คือจะติดต่อง่ายกว่านะครับผมเพิ่ม ไลน์ ID ในการติดต่อให้นะครับก็ ตั้งใจที่จะรับซื้อจริงๆนะครับไม่ได้มาทำคลิปหลอกไม่ได้มาทำคลิปเอายอดวิวนะครับผมทำคลิปเพื่อต้องการสิ่งนี้นะครับต้องการซื้อเหรียญจากเพื่อนๆจาก FC ที่ต้องการจะขายนะครับส่วนท่านที่ไม่ต้องการขายอันนั้นก็คือมารับชม คลิปของทางช่องผมได้นะครับผมนอกจากจะรับซื้อแล้วผมก็มีการอัปเดตข่าวสารนะครับเรื่องราวของเหรียญกระแสในกลุ่มซื้อขายอะไรต่างๆเนี่ยผมก็มีมาอัปเดตเรื่อยๆนะครับเพราะว่านอกจากที่ผมจะทำคลิปรับซื้อจากเพื่อนๆแล้วผมก็ จะต้องหาเหรียญนะครับผมต้องอัปเดตราคาเหรียญตลอดนะครับเพราะว่าการที่เราจะซื้อขายเหรียญเนี่ยเราต้องรู้นะครับเหรียญตัวไหนมีราคาเหรียญชนิดไหนราคาลงนะครับเหรียญขึ้นเหรียญลงคือเราต้องอัปเดตตลอดนะครับผมก็จะ ค่อนข้างจะรู้ราคาซื้อขายนะครับอาจจะไม่ได้เก่งมากมายนะครับแต่ผมก็รู้ ยังไงอ่ะ รู้จำเป็นต้องรู้ในส่วนที่ผมจะต้องใช้นะครับก็คือไม่ได้รู้ทุกเรื่องนะครับแต่ว่าเหรียญที่ผมซื้อขายคือผมรู้นะครับผมตั้งราคารับซื้อได้นะครับก็คือลองทักกันมาดูแล้วกันนะครับอันนี้ก็คือมาต่อเนื่องกันนะครับเหรียญ1บาทครุฑนะครับ มีพี่ท่านหนึ่งสอบถามกันมานะครับสอบถามว่า เหรียญ1บาทครุฑเนี่ย มีเยอะๆแบบนี้มีปลอมไหมนะครับมีนะครับอันนี้คือผมก็มีเหรียญปลอมให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับเดี๋ยวให้ความรู้กันด้วยเลยนะครับสำหรับเหรียญนี้นะครับเหรียญ1บาทครุฑรุ่นนี้นะครับอันนี้ปลอมนะครับเนี่ยเหรียญนี้ปลอมถ้าผมจำไม่ผิดน้ำหนักจะหนักกว่าปกตินะครับผมไม่ได้เตรียมเครื่องชั่งมานะครับแต่ว่าเราสังเกตดูได้นะครับอันนี้เหรียญแท้นะครับ เหรียญแท้กับเหรียญปลอมนะครับเห็นไหมครับผมเคยทำคลิปประมาณ 2-3 ครั้งและเอาเหรียญนี้มาโชว์นะครับเหรียญปลอมดูได้ไม่ยากนะครับเหรียญปลอมอันนี้คือแบบ เห็นไหมครับ อันนี้คือปั๊มใหม่ๆนะครับ มันการปั๊มเหรียญปลอมกับปั๊มในโรงกษาปอ่ะ มันไม่เหมือนกันนะครับปั๊มเหรียญกับปั๊มพระ ค่อนข้างจะแตกต่างกันนะครับก็คือความคิดส่วนตัวของผมนะครับแล้วก็ที่ผมได้ดูคลิปต่างๆในโรงกษาปหรือว่าอะไรอ่ะ คืออันเนี้ยคือปั๊ม เหมือนกับปั๊มพระเหรียญอะไรสักอย่างนะครับถ้าผมพูดผิดต้องขออภัยนะครับแต่คือเพื่อเปรียบเทียบให้เห็นนะครับรายละเอียดนะครับมันจะแตกต่างกันนะครับเห็นไหมครับวัสดุก็แตกต่างกันแล้วนะครับเนื้อโลหะก็แตกต่างกันแล้วนะครับ นี่นะครับอันนี้คือเหรียญปลอมนะครับเหรียญปลอมก็คือเห็นไหมครับเฟืองไม่มีเลยนะครับ เหรียญปลอมเฟืองไม่มีเลยนะครับเหรียญจริงเฟืองจะลึกเสมอนะครับเสมอก็คือเท่ากันนะครับแล้วก็ครุฑ นะครับต่อให้เวลาผ่านไปนานแค่ไหนหน้าครุฑก็ยังคมชัดอยู่นะครับ เนี่ย อันนี้เหมือนเหรียญเห็นไหมครับอันนี้เป็นเหรียญเหมือนสอบถามกันมาเหมือนกันนะครับว่าเหรียญแตกลายงาแบบนี้ผมรับซื้อไหมผมก็ยังไม่ได้รับซื้อนะครับอันนี้ความคิดเห็นส่วนตัวของผมก็คือเหรียญมันเสื่อมสภาพหรือว่าวัตถุดิบในการผลิตมันแตกต่างหรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะครับก็ทำให้เหรียญเป็นแบบนี้ได้นะครับแต่ก็คือมองดูแล้วก็สวยงามนะครับ บางท่านก็นิยมเก็บกันสำหรับเหรียญแตกลายงาแต่ก็คือทางช่องผมไม่ได้รับซื้อนะครับอันนี้คือผมยังไม่ได้รับซื้อนะครับพอดีมีติดมาผมก็เลยเอามาเป็นตัวอย่างให้กับเพื่อนๆได้ดูนะครับว่าเหรียญแบบนี้ก็มีเก็บกันนะครับแต่ว่าเล่นกันเฉพาะกลุ่ม ผมคิดว่า น่าจะทำกันได้นะครับทำให้เหรียญเสื่อมสภาพ โดนน้ำยาอะไรแล้วก็ให้ความร้อนนะครับแตกมาจากข้างในหรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะครับอันนี้คือข้อสันนิษฐานของผมนะครับก็คือว่า ไม่ได้แปลก มากมายนะครับไม่ได้แปลกพอที่แบบผมจะมารับซื้อเหรียญแตกลายงาแบบนี้นะครับเหรียญแบบนี้คือผมก็ซื้อในราคาเหรียญครุฑผ่านใช้นะครับแต่ว่า ก็อยู่ที่คนชอบนะครับบางคนมองดูผมก็มองดูว่าสวยงามนะครับแต่ก็คือถ้ามองอีกนิดนึงนะครับในเชิงการค้าก็คือ ได้รับความนิยมน้อยนะครับอันนี้คือมีข้อเปรียบเทียบให้นะครับแล้วก็อันนี้คือเหรียญปลอมนะครับมีพี่ท่านหนึ่งสอบถามกันเข้ามานะครับว่าเหรียญครุฑเยอะๆแบบเนี้ย ปลอมมีไหมนะครับตอนที่ผมซื้อขายครั้งแรกนะครับมีการส่งเหรียญครุฑมาขายผมครั้งแรกเมื่อปีที่แล้วนะครับประมาณ100เหรียญนะครับผมก็ รู้สึกแบบเอ๊ะมันเป็นเหรียญปลอมหรือเปล่านะครับแต่ว่าผมก็ไปตรวจสอบนะครับไปสอบถามกับแอดมินกลุ่มเหรียญครุฑหรือว่าอะไรต่างๆนะครับส่งรูปให้เขาดูนะครับพ่อค้านะครับซึ่งตอนนั้นอ่ะเมื่อประมาณปีที่แล้วผมยังไม่เคยได้ซื้อแบบจำนวนเยอะๆนะครับ ก็คือเราก็ต้องตรวจสอบก่อนนะครับตรวจสอบแล้วก็คือ ประสบการณ์ก็สอนเรานะครับเราดูเหรียญเราอะไรเนี่ยเหรียญปลอมจะพบเจอได้ยากกว่านะครับเหรียญปลอมรุ่นนี้ระบาดมา ประมาณน่าจะ 4-5 ปีที่แล้วนะครับมีออกมาช่วงหนึ่งนะครับพ่อค้าร้านใหญ่ๆก็โดนนะครับร้านรับซื้อเพราะว่า มีปลอมมาช่วงแรกๆอ่ะไม่มีใครคาดคิดนะครับว่าเหรียญปลอมเหรียญนี้จะออกมาแล้วก็ชอบส่งรูปมาให้ร้านรับซื้อดูช่วงดึกๆนะครับภาพมืดๆนะครับ ก็โดนกันเยอะนะครับโดนเหรียญปลอมรุ่นนี้กันเยอะนะครับแต่ว่า ออกมาระบาดสักเดือนไม่เกิน2เดือนนะก็เงียบหายไปนะครับเพราะว่ามันตรวจสอบได้ไม่ยากดูได้ไม่ยากนะครับนี่นะครับอันนี้ก็คือผมเอามาให้ดูนะครับเหรียญนี้ผมขอซื้อเพื่อนมานะครับเพื่อนเขามี3เหรียญแล้วผมขอซื้อมา1เหรียญซื้อมาเพื่อเป็นตัวอย่างในการทำคลิปนะครับให้เพื่อนๆได้ดูว่าอ๋อแบบนี้มันปลอมนะครับแล้วก็ดูไม่ยากนะครับเนี่ย เห็นไหมครับอันนี้เพิ่งปั๊มใหม่ๆนะครับแต่ว่าลวดลายอะไรแบบไม่มีเลยนะครับหน้าครุฑพระพักตร์ของในหลวงแล้วก็ขอบเฟืองก็ไม่มีเลยนะครับเหรียญครุฑแท้นะครับนี่นะครับถ้าเกิดว่าเวลาผ่านไปนานเท่าไหร่นะครับขอบเฟืองก็ยังเป็นแบบนี้อยู่นะครับหน้าครุฑ ก็ยังจะเห็นอยู่นะครับ นี่นะครับก็อันนี้ก็คือมาเสริมให้นะครับพอดีนึกขึ้นได้ว่ามีพี่คนหนึ่งถามว่าเหรียญปลอมมันเยอะเราดูยังไงนะครับก็ลองดูลองศึกษาไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับแต่ว่าของผมอ่ะ ก็คือเวลาผมขายผมการันตีให้นะครับผมรับประกันแท้นะครับสำหรับท่านที่ซื้อเหรียญไปนะครับก็ ลองพิจารณาดูแล้วกันนะครับอันนี้ก็คือเดี๋ยวผมไปโอนเงินให้นะครับก็มาต่อเนื่องนะครับว่าเหรียญที่ผมรับซื้อมีส่งมาขายจริงๆนะครับแล้วก็ซื้อจริงนะครับอาจจะไม่ใช่ยอดหลักแสนนะครับแต่ถ้าเป็นหลักหมื่นแบบนี้ก็คือส่งมาได้เรื่อยๆนะครับเหรียญในกลุ่มที่ได้รับความนิยมนะครับก็คือ ขายได้เลยวันนี้นะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวผมไปโอนเงินให้กับน้องท่านนี้นะครับส่งมาขายอันนี้ส่งมาครั้งที่3แล้วนะครับครั้งแรกส่งมา800ครั้งที่2ส่งมา700ครั้งนี้ส่งมาประมาณ420นะครับก็เกือบ 2,000 เหรียญละ ส่งมา 1,920 เหรียญนะครับก็ปีนี้ก็ถือว่าได้ครุฑจากน้องท่านนี้มาเยอะนะครับก็ได้ข่าวก็พอทราบนะครับว่าน้องเขายังมีอีกนะครับ <laughs> ก็น่าจะขายบางส่วนแล้วก็เก็บบางส่วนนะครับก็ลองพิจารณากันดูนะครับการเก็บสะสมมันมีหลากหลายรูปแบบนะครับถ้าเกิดว่ามีเยอะ อยากจะขายก็แบ่งมาขายบ้างก็ได้แล้วเราก็เก็บบางส่วนเก็บพอที่จะส่งต่อให้ลูกหลานหรือว่า ยังไงก็แล้วแต่นะครับลองพิจารณากันดูนะครับการเก็บสะสมเก็บแต่พอดีหรือว่าใครอยากจะเก็บเยอะๆเพื่อเก็งกำไรนะครับอันนั้นก็คือได้แต่ก็คือต้องมองตลาดด้วยนะครับติดตามผมก็ได้นะครับผมจะมาอัปเดตเรื่อยๆนะครับว่าเหรียญเป็นยังไงนะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับเจอกันคลิปต่อไปกับ Saranrom Coin Channal คลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ